สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับสู่ BBC News วันนี้เรามีข่าวสารสำคัญที่สะท้อนถึงพลังความร่วมมือในการสร้างสังคมที่เข้มแข็งปลอดภัย จากภัยยาเสพติด โดยเฉพาะในกลุ่มเยาวชน ซึ่งเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติวันนี้วันต่อต้านยาเสพติดโลก 26 มิถุนายน สำนักงานอาชีวศึกษากรุงเทพมหานคร ได้ผนึกกำลังกับสถานศึกษาในสังกัด จัดกิจกรรมรณรงค์ภายใต้แนวคิด Stop Drugs Start Power สร้างพลังไทยหยุดภัยยาเสพติด เพื่อปลุกจิตสำนึกและสร้างการรับรู้ถึงพิษภัยของยาเสพติดจะเป็นอย่างไรบ้างเรามีรายงานมาให้ชม กรุงเทพมหานคร 26 มิถุนายน 2568 สำนักงานอาชีวศึกษากรุงเทพมหานครได้ขอความร่วมมือจากสถานศึกษาในสังกัดเพื่อร่วมรณรงค์และจัดกิจกรรมในวันต่อต้านยาเสพติดโลก 26 มิถุนายน ประจำปี 2568 หายาเสพติด ในโอกาสนี้นายอุกฤษ วัชรพิริยกุล รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยสารพัดช่างพระนคร ได้นำคณะผู้บริหารข้าราชการและบุคลากรทางการศึกษาของวิทยาลัยเข้าร่วมกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์ เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลกอย่างแข็งขัน กิจกรรมที่จัดขึ้นในวันนี้ประกอบด้วยการเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์ ให้ความรู้เกี่ยวกับพิษภัยของยาเสพติดภายในพื้นที่ชุมชนต้นแบบเขตป้อมปราบสัตว์พ่ายกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นพื้นที่สำคัญในการเข้าถึงและสร้างความเข้าใจกับประชาชน นอกจากนี้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมยังได้พร้อมใจกันสวมใส่เสื้อสีขาว ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการร่วมแสดงพลังในการต่อต้านยาเสพติดทั่วโลก วันต่อต้านยาเสพติดโลกถูกกำหนดขึ้นโดยองค์การสหประชาชาติ UN เพื่อเป็นวันสำคัญที่ทั่วโลกร่วมกันแสดงเจตนารมณ์ในการต่อสู้กับยาเสพติด และเพื่อให้ผู้คนตระหนักถึงปัญหาร้ายแรงที่เกิดจากยาเสพติด ซึ่งส่งผลกระทบต่อทั้งตัวบุคคลสังคม และประเทศชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มเยาวชน ที่เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ การจัดกิจกรรมของวิทยาลัยสารพัดช่างพระนครในวันนี้ถือเป็นการแสดงออกถึงความมุ่งมั่นของสถานศึกษาในการร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืน และการสร้างสรรค์สังคมที่เข้มแข็งปลอดภัยจากภัยยาเสพติด สำหรับข่าวสารอื่น ๆ ที่น่าสนใจโปรดติดตาม BBC News ได้ที่ Facebook Fanpage วิทยาลัยสารพัดช่างพระนคร BBC News รายงาน